الصبح بدا من طلعته.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะวันนี้นะคะดิฉันครูฟารีดา วรรณะหรือว่าครูฟารีดามหมัดยูซฟนะคะก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาที่บ้านเกาะกลางตำบลหมอนนางอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะวันนี้นะคะก็นำท่านผู้ชมมาที่ร้านครัวพี่บังฮาลาลนะคะก็มีเมนูอาหารมากมายหลายอย่างเลยนะคะก็ตอนนี้ก็มีลูกค้านะคะกำลังมาสั่งอาหารแล้วก็ดิฉันแล้วก็ ญาติแล้วก็สามีเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่กำลังจะมาชิมนะคะอาหารที่ครัวพี่บังฮาลาลนะคะว่าจะมีรสชาติอร่อยขนาดไหนนะคะเดี๋ยวส่วนเมนูเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมได้พบกับเจ้าของร้านนะคะรอสักครู่ตอนนี้รู้สึกว่ากำลังจะทำอาหารอยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ให้พี่น้องได้ดูบรรยากาศในร้านไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแต่วันนี้ก็จะเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็จะมาสัมภาษณ์เจ้าของร้านนะคะว่าพูดคุยกับเจ้าของร้านกันว่าร้านเนี่ยเปิดกี่โมงนะคะแล้วปิดกี่โมงมีเมนูอะไรบ้างคร่าวๆถ้าเกิดว่าจะบอกเมนูให้ท่านผู้ชมทราบทั้งหมดเลยเนี่ยโอ้สงสัยจะเยอะมากเลยนะคะก็เดี๋ยว ให้ท่านผู้ชมนะคะพบกับท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเจ้าของร้านกันค่ะ
والليل دجا من وفرته.
ค่ะเมื่อกี้นะคะเราได้ไปถ่ายทางด้านในนะคะแต่ว่าตอนนี้เรามาถ่ายทำทางด้านนอกนะคะก็ตอนนี้แม่ค้านะคะเจ้าของร้านก็กำลังจะทำอาหารนะคะ ไม่ทราบว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ แม่ครัวทำอะไรอยู่คะตอนนี้น่าจะทำก๋วยเตี๋ยวอยู่หรือเปล่านะคะนี่นี่คือบรรยากาศทางด้านนอกนะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะให้คุยกับเจ้าของร้านนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ตอนนี้ก็ให้
Okay.
ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศจากทางด้านนอกไปก่อนนะคะเมื่อกี้นี่เป็นห้องแอร์ค่ะนี่เป็นห้องธรรมดาค่ะก็ถ้าหากว่า ท่านผ่านไปผ่านมานะคะหิวเอ้ยเจอร้านครัวพี่บังฮาลาลก็เลี้ยวรถเข้ามาแล้วก็สั่งอาหารรับประทานได้เลยค่ะ
الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته.
ค่ะนี่เป็นเมนูอาหารนะคะเอ่อเป็นอะไรคะตากล้องคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ของลูกค้านะคะนี่ดูหน้าตาก๋วยเตี๋ยวไก่ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านก็อย่าน้ำลายไหลนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะทานก็ขับรถมาที่บ้านเกาะกลางอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีได้เลยค่ะนี่หนึ่งเมนูแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ส่วนดิฉันเนี่ยได้สั่งกะเพราปลาไปนะคะ
Okay.
الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته.
ค่ะตอนนี้ก็ได้เมนูอาหารมาแล้วนะคะเมื่อกี้นี้ดิฉันบอกว่าจะสั่งกะเพราปลานะคะตอนนี้นะคะบนโต๊ะเนี่ยในจานเนี่ยก็จะมีนี่เลยค่ะกะเพราปลากระพงค่ะท่านผู้ชมคะนี่กะเพราปลากระพงนะคะแล้วก็มี กะเพราเนื้อค่ะ แล้วก็มีเกาเหลาค่ะท่านผู้ชมคะก็ก่อนที่จะรับประทานอาหารเนี่ยเดี๋ยวเรามาขอคุยกับเจ้าของร้านกันหน่อยนะคะว่าวันนี้เนี่ย มีเมนูอะไรบ้างก่อนอื่นเลยต้องก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องถามชื่อเจ้าของร้านก่อนนะคะว่าทั้งท่านที่ก็รู้แล้วแหละว่าชื่ออะไรแต่ว่าอยากให้ ท่านอยากให้เจ้าของร้านเนี่ยได้บอกชื่อกับท่านผู้ชมนะคะว่า ชื่ออะไรคะให้สลามนิดนึงค่ะ
อ่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
อ่ารอซีดะห์
โรซีดานะคะ
หุ่นวิสูตร
หุ่นวิสูตรอ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนนามสกุลไปแล้ว
ค่ะเปลี่ยนนามสกุลแล้ว
อ๋อมาชาอัลลอฮ์เปลี่ยนนามสกุลไปแล้วก็ ครัวพี่บังฮาลานเนี่ยเดี๋ยวถามนิดนึงว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าครัวพี่บังฮาลานคะ
อ๋อเกิดจากเพื่อนๆในหมู่เพื่อนของบังเขาเรียกกันพี่บังพี่บังก็เลยเวลามีร้านอาหารก็เลยตั้งชื่อทุกอย่างเป็นครัวพี่บังเป็นพี่บังทั้งหมดเลย
อ๋อทราบว่าแต่ก่อนนี้ขายอะไรนะก่อนที่จะมาเปิดร้านอาหารเนี่ยขายอะไรนะคะ
ไก่ทอดสิบเอ็ดปีค่ะ
ไก่ทอดสิบเอ็ดปีก็ถ้าหากว่าใครได้มีโอกาสไป งานวลีมะของดิฉันเองเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าใครได้รับประทาน ไก่ทอดกับส้มตำเนี่ยจะบอกว่านี่เลยค่ะไปจากครัวพี่บังฮาลานนี่เลยนะคะ หลายคนบอกว่าโอ้โหไปทาน ส้มไปทานไปงานวลีมะครูฟาริดาติดใจส้มตำไก่ทอดรู้ไหมว่ามีคนคลองสิบเก้าเนี่ยเขาอยากจะถ้าเกิดว่าเขาแต่งลูกเนี่ยเขาจะให้ไปทำด้วยนะส้มตำไก่ทอด
อ๋อ มาชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์นะคะทีนี้จะถามว่าร้านเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ก็ จากหยุดขายไก่ทอดป่วยมาก็เว้นระยะมาสองปีแล้วก็มาเปิดร้านอาหารประมาณสิบห้าปี
สิบห้าปีมาชาอัลลอฮ์ตั้งแต่พศอะไรเนี่ยยาวเลยนะสิบห้าปี
<laughs> ยาวเลยยาวเลย
ค่ะแล้วก็ตอนที่มีโควิดเนี่ยได้รับผลกระทบไหมคะทางร้าน
เอ่อปิดปิดนั่งทานเนี่ยประมาณสามปี
อ๋อแต่ก็แต่ในขณะเดียวกันก็ยังแบบมีเอ่อตับทำตามออเดอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ส่งเข้ากล่องต่าง
อ๋อมาชาอัลลอฮ์ค่ะ อยากจะทราบว่าร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
เปิดแปดโมง
ปิด
ปิดตอนนี้ปิดห้าโมงเย็น
ปิดห้าโมงเย็นก็
หยุดทุกวันจันทร์
หยุดทุกวันจันทร์นะคะก็ท่านผู้ชมท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวช่วยบอกท่านผู้ชมนิดนึงนะคะว่าร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนนะคะเอ่ออยู่ที่ไหน
อ่าอยู่ถ้า เป็นอำเภอก็อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะแต่ตั้งอยู่ที่เอ่อบ้านเกาะกลางมัสยิดนูรุลฮิดายะห์
มัสยิดนูรุลฮิดายะห์
ค่ะตำบลหมอนนาง
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าคนที่เขาดูอยู่เนี่ยเขาเห็นเมนูอาหารแล้วว่าอุ๊ยเมนูอาหารเนี่ยหน้าตาน่ากินมากเลยอ่ะน่าทานมากเลยถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเขาอยากจะทานเนี่ยอยากจะขับรถมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้า Google เนี่ย
อ่ามาได้เลยค่ะมาได้เลยเพราะว่าปักหมุดเรียบร้อยค่ะ
มีไหมคะ เขียนว่ายังไงคะ
อ่าครัวพี่บังฮาลาลสาขาพนัสนิคม
ครัวพี่บังฮาลาลสาขาพนัสนิคมทราบว่าตอนนี้เนี่ยเปิดสาขาสองแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ่าสาขาสองเปิดอยู่ที่ไหนคะ
อ่าอยู่ที่ตำบลดอนหัวร่อค่ะ
อำเภอพนัสนิคมเหมือนกันใช่ไหม
อำเภอดอนหัวร่อ
ด้านดอนหัวร่อ
จังหวัดชลบุรีค่ะ
ชนดอนหัวร่อนะคะเอ๊ะไม่มีดอนยิ้ม
ตำบลตำบลนะตำบลดอนหัวร่อ
ตำบล ดอนหัวร่อโอเคค่ะ อืมก็เปิดสาขาสองแล้วนี่คิดว่าจะมีสาขาที่สามไหมเนี่ย
โอ้คงจะยังค่ะ <laughs> ตอนนี้งานล้นมือ
ไม่ทราบว่ามีเมนูอาหารอะไรบ้างคะ
ค่ะ อ่า เดี๋ยวเอ่อเมนูอาหารมีเยอะเลยแต่อยากจะขอเพิ่มเติมนิดนึงคืออย่างครัวพี่บังนี่จะมีจัดจัดเลี้ยงเป็นรูปแบบโต๊ะจีนแล้วก็
คร่าวๆค่ะ
เป็นเอ่อบุฟเฟ่ด้วยค่ะสำหรับงานแต่งต่างๆในเฉพาะส่วนของที่ร้านนี่ก็รับจัดนิกาเล็กๆงานเลี้ยงเล็กๆจุคนได้ประมาณสองร้อยคนนะคะ
อ๋อ อ๋อสองร้อยคนอ่าท่านผู้ชมท่านใด
จัดที่ร้านได้เลย
ท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะมาใช้สถานที่นะคะติดต่อครัวพี่บังฮาลาลได้เลยนะคะแล้วก็อ่าห้องเนี่ยมีทั้งห้องธรรมดาและห้องแอร์ด้วยใช่ไหมคะหรือว่าห้องแอร์อย่างเดียว
อ่าห้องแอร์อย่างเดียวค่ะแล้วก็มีถ้าสมมติจัดงานประมาณสองร้อยท่านก็จะมีเต็นท์กลางอยู่ด้านนอกค่ะ
โอ
create งานให้ด้วย
้ เขียนงานให้ด้วยเนาะมาชาอัลลอฮ์ค่ะท่านผู้ชมท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะคะก็แวะมารับทานอาหารได้หรือว่าต้องการที่จะใช้สถานที่จัดเลี้ยงเอ๊ะไม่รู้จะไปหาที่ไหนอย่างคนที่อยู่ในละแวกชลบุรีเนี่ยนะเฮ้ยอยากไม่รู้จะไปหาที่ไหนไม่อยากทำอาหารน่ะขี้เกียจทำเองแต่งตัวสวยๆมานั่งทำอาหารมานั่งเก็บจานล้างจานก็ติดต่อครัวพี่บางฮาลาลได้เลยนะคะอยากทราบเมนูเมนูแบบเอ่อเมนูเด่นของร้านนี้ค่ะไม่ทราบว่า
อ่าอย่าง อย่างถ้าเป็นอาหารจานเดียวก็จะเยอะเลยจะเป็นเมนูกะเพราโคตรกะเพราต่างๆอ่าใช่
เยอะเลยเนาะ อ๋อบรรดากะเพราต่างๆนะ
กะเพราปูกะเพราปลา
กะเพราปลาเนี่ยอย่างที่อย่างที่จุดาสั่งอยู่เนี่ยก็คือกะเพราปลานะคะ
กะเพราปลา อันนี้ก็จะเป็นเมนูต่าง
และอย่างต้มๆล่ะมีเยอะไหม
ๆต้มๆก็จะมีเยอะเลยมีอย่างเช่นต้มยำต้มแซ่บต้มซุปต้มแซ่บเครื่องในต้มโป๊ะแตกแกงส้มใต้แกงส้มผักรวม
อืม
อ่าแกงป่าเนื้อ
ก็พูดง่ายก็เมนูเยอะเลยนะคะก็ถ้าจะบอกเนี่ยวันเดียวไม่หมดนะคะ
ค่ะ เยอะเลยเยอะเลย อ่าถ้าเป็นเมนูส้มตำเมนูแซ่บก็จะเป็นอ่าส้มตำต่างๆตำถาดอะไรพวกนี้
อ๋อค่ะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ได้รับเกียรติจากเจ้าของร้านนะคะก็คือคุณรอซิดาแล้วก็คุณฮากิมคุณวิสูตรนะคะได้ ให้มามาพูดคุยในวันนี้นะคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขออนุญาต
ลองชิมอาหารก่อน
ชิมกะเพรา ปลานี่นะคะต้องขอมานิดนึงจะบอกว่า
กะเพราปลากระพง
จะบอกว่าพอดีว่า ผู้สัมภาษณ์เนี่ยเซาะกราวสักนิดนึงใช้ช้อนยาวไม่เป็น ต้องขออนุญาต
เออต้องพกช้อนส่วนตัวมา
เพราะอาวุธเพราะว่าบางทีเราไปทานอาหารที่อื่นเนี่ยค่ะขี้เกียจจะไป
อ่ะอันนี้อันนี้เกาเหลา
ขอช้อน
ต้มซุป
โอ
เนี่ยเกาเหลาเกาเหลา
้ ค่ะ
อันนั้นน้ำปลาพริก
ก็ เดี๋ยวขออนุญาตรับประทานก่อนชิมก่อนเลยนะคะว่า จะ อร่อยมาก ผู้ชมคะนี่ดูหน้าตากะเพรากับปลากระพงนะคะบิสมิลลาห์
ไม่มีก้างค่ะทานได้เลย
มาชาอัลลอฮ์ค่ะอร่อยมากๆเลยนะคะ ก็ ท่านผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมานะคะก็อย่าลืมมาแวะรับทานและถ้าเกิดว่าโทรมาก่อนได้ไหมคะ
ได้ยิ่งถ้ามาทางไกลโทรโทรหน่อยจะดีมาก
ก็ช่วยบอกเบอร์โทรนิดนึงค่ะ
ค่ะบางทีอาจจะติดงานด้านนอก
ก็บอกเบอร์โทรนิดนึงค่ะ
ปิดร้านค่ะศูนย์แปดเก้าเอ้ยศูนย์เก้าสี่ แปดเก้าแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดค่ะ
อ่าศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดนะคะหรือ อ่าท่านผู้ชมเข้า Facebook นะคะแล้วพิมพ์ว่า
ครัวพี่บังฮาลาล
ครัวพี่บังฮาลาลได้เลยนะคะก็ส่งข้อความมาใน inbox ก็ได้นะคะก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะคะอินชาอัลลอฮ์ค่ะถ้ามีโอกาสนะคะดิฉันจะนำคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันครูฟารีดา วรรณะหรือครูฟารีดามหามัดยูซฟและก็คุณรชิดานะคะและทีมงานก็ต้องขอลาจากท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Allah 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 Allah.